กระบวนการจัดการ POLC นางสาวธิดารัตน์ เพียงศรี หกสี่หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งห้าศูนย์สองหนึ่ง นางสาวศรัณรัตน์ เที่ยวแสวง หกสี่หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งห้าศูนย์สองแปด สาขาวิชาการจัดการ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ผู้ที่ให้กำเนิดทฤษฎีนี้ก็คือ ลิวอิส เอลเลน ที่ปรึกษาด้านการจัดการชาวอเมริกัน ที่เขาเขียนหนังสือ Management and Organization ขึ้นในปี คศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด โดย POLC ถือว่าเป็นทฤษฎีการจัดการสมัยใหม่ในยุคเริ่มแรกที่ยังคงนิยมใช้มาจนถึงปัจจุบัน ประเด็นสำคัญ POLC เป็นทฤษฎีการจัดการที่ใส่ใจกระบวนการตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ เริ่มตั้งแต่การวางแผน การปฏิบัติการ ไปจนถึงการประเมินผล จุดเด่นอย่างหนึ่งของ POLC ก็คือการให้ความสำคัญกับภาวะการเป็นผู้นำ ซึ่งนี่ถือเป็นตัวแปรสำคัญในการบริการจัดการการทำงานให้มีประสิทธิภาพ ข้อดีของ POLC ก็คือ การใส่ใจการสร้างมาตรฐานในทุกรายละเอียด เน้นปฏิบัติตามมาตรฐานที่วางไว้อย่างเคร่งครัด ส่งผลดีต่อการประเมินผลที่ชัดเจน สามารถวัดประสิทธิภาพของการทำงานได้ดี POLC คือ P ย่อมาจาก Planning การวางแผน O Organizing การจัดการองค์กร L Leading ภาวะการเป็นผู้นำ และ C Controlling การควบคุม P Planning การวางแผน การวางแผนคือการกำหนดกิจกรรมตลอดจนภารกิจต่างๆ ที่ต้องปฏิบัติเอาไว้ในแต่ละช่วงเวลา เพื่อให้เป็นแนวทางตลอดจนทิศทางในการปฏิบัติงาน การวางแผนควรต้องมีการกำหนดวัตถุประสงค์ และขั้นตอนที่จะทำให้บรรลุผลตามที่ต้องการ กระบวนการวางแผนประกอบด้วย การวิเคราะห์สถานการณ์ การกำหนดวัตถุประสงค์ การกำหนดเป้าหมาย การกำหนดแผน นำแผนไปปฏิบัติตามแผน และการติดตามและการประมวลผล O Organizing การจัดการองค์กร การจัดการองค์กรคือการกำหนดโครงสร้างตำแหน่ง กำหนดบทบาท หน้าที่ ตลอดจนการทำงานของทุกภาคส่วนให้สอดคล้อง ราบรื่น และไม่ทับซ้อนกัน การจัดการองค์กรยังรวมไปถึงการจัดระเบียบในการทำงาน ที่จะทำให้การทำงานไม่สะดุด จัดสรรคนให้เหมาะสมกับงาน จัดการงานให้เป็นระบบระเบียบ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงานมากที่สุด L Leading ภาวะการเป็นผู้นำ ภาวะการเป็นผู้นำคือ ภาวะในการควบคุมการทำงานให้สำเร็จลุล่วง โดยต้องสามารถสร้างแรงจูงใจให้ทุกคนอย่างร่วมทำงานได้ ต้องบริหารงานบุคคลได้ดี ต้องเข้าใจการทำงานของตนเองและผู้ใต้บังคับบัญชา รวมถึงมีทักษะในการแก้ไขปัญหาได้ดี และมีการตัดสินใจที่รอบคอบ ฉับไว ดีเยี่ยม สามารถที่จะนำพาทุกคนบรรลุเป้าหมายไปสู่ความสำเร็จได้ C Controlling การควบคุม การควบคุมคือการดูแลบุคลากรตลอดจนการทำงานต่างๆ ให้เป็นไปตามแผนงานที่วางไว้ ตลอดจนการติดตามประเมินผลว่าการปฏิบัติงานนั้นเป็นไปตามที่วางไว้หรือไม่ บรรลุวัตถุประสงค์หรือเปล่า มีความสำเร็จมากน้อยเพียงไร การควบคุมนั้นยังหมายถึงการจัดการกับปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้เกิดผลกระทบกับงานน้อยที่สุดอีกด้วย กรอบปฏิบัติการของ P O L C P O L C Framework P Planning การวางแผน ได้แก่ หนึ่ง กำหนดวิสัยทัศน์และพันธกิจขององค์กร Defining Organization Vision and Mission สอง สร้างเป้าหมายและวัตถุประสงค์ให้ชัดเจน Setting Goal and Objective สาม คิดค้นกลยุทธ์ที่โดดเด่น Strategizing สี่ วางแผนปฏิบัติการเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่วางไว้ Plan of Action to Achieve Goal O Organizing การจัดการองค์กร ได้แก่ หนึ่ง กำหนดโครงสร้างองค์กรให้ชัดเจนและไม่ทับซ้อน Formulate Organizational Structure สอง จัดสรรทรัพยากรให้เหมาะสมลงตัว Resource Allocation สาม ออกแบบการทำงานของแต่ละตำแหน่งให้ครบถ้วน Job Design L Learning ภาวะการเป็นผู้นำ ได้แก่ หนึ่ง สร้างภาวะผู้นำและทิศทางของการทำงาน Leadership Direction สอง มีไหวพริบการตัดสินใจ Decision Making สาม กระตุ้นแรงจูงใจในการทำงาน Motivation สี่ สื่อสารและประสานงานให้มีประสิทธิภาพ Coordination and Communication C Controlling การควบคุม ได้แก่ หนึ่ง การสร้างระบบการทำงานให้ได้มาตรฐานเพื่อให้การทำงานราบรื่น Process and Standard สอง ติดตามผลรายงานผลประมวลผล Review and Evaluation สาม ปฏิบัติการอย่างถูกต้องตามมาตรฐานที่วางไว้ Corrective Action จุดเด่นของทฤษฎีการจัดการ POLC ครบกระบวนการ มีการใส่ใจกระบวนการตั้งแต่ต้นจนจบ ตั้งแต่การวางวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย ไปจนถึงการปฏิบัติการ และสรุปสุดท้ายด้วยการประเมินผลการปฏิบัติการ สร้างกลยุทธ์ กลยุทธ์ในการปฏิบัติการถือเป็นหัวใจสำคัญของการวางแผนเพื่อนำไปปฏิบัติการ กลยุทธ์นั้นจะทำให้การปฏิบัติการเฉียบคมขึ้นได้ โดดเด่น และมีโอกาสสัมฤทธิ์ผลได้ ซึ่งจุดนี้เองที่สร้างความแตกต่างในการปฏิบัติการของทฤษฎีนี้ ที่ทำให้แตกต่างจากการปฏิบัติการปกติที่ไม่เน้นการวางกลยุทธ์ สาม ชูภาวะผู้นำ ให้ความสำคัญกับภาวะการเป็นผู้นำ Leading ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการบริการจัดการทุกอย่างให้เป็นไปตามแผนที่วางไว้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะครั้งหากแผนการดีแค่ไหนก็ตาม แต่ขาดการบริหารจัดการที่ดี ก็อาจทำให้ไม่ประสบความสำเร็จได้ สี่ ใส่ใจภาวะผู้ตาม ใส่ใจภาวะผู้นำที่ดี คือต้องมีการสื่อสารและประสานงานกับผู้ใต้บังคับบัญชาที่ชัดเจน สร้างความเข้าใจอันดี และบริหารการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ขณะเดียวกันก็ต้องรู้จักวิธีสร้างแรงจูงใจในการทำงานให้เกิดขึ้นด้วย ห้า จัดการโครงสร้างองค์กรให้เป็นระเบียบ เน้นย้ำเรื่องการจัดการองค์กร ซึ่งเป็นการวางโครงสร้างที่สำคัญ ตั้งแต่การวางโครงสร้างตำแหน่ง ไปจนถึงการมอบหมายงานที่ไม่ซับซ้ อน และสุดท้ายมาตรฐานชัดเจน เน้นตรวจสอบการปฏิบัติการอย่างสม่ำเสมอ ว่าตรงตามมาตรฐานที่วางไว้ ตลอดจนตรงตามแผนการทำงานที่กำหนดไว้หรือไม่ ถ้าไม่ได้ตามมาตรฐานหรือไม่ตรงก็ให้รีบปรับแก้ไขให้เป็นไปตามที่กำหนด เพื่อให้เกิดการทำงานอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ